สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะคลิปนี้พี่ภรจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่ชื่อว่าฤาษีโคบุตรนะคะเพื่อนๆค่ะฤาษีโคบุตรนี้ในเรื่องรามเกียรติ์ จะมีฤทธิ์ สามารถถอดกล่องดวงใจของทศกัณฐ์ไปเก็บไว้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะและก็ฤาษีโคบุตรนี้มีฤทธิ์มีเดชมีลูกศิษย์ที่สำคัญสำคัญสองตนคือทศกัณฐ์และอินทรชิตเพื่อนๆตามพี่ภรมาชมบอนสีที่ชื่อว่าฤาษีโคบุตรได้เลยนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ เป็นใบไทยสีชมพู กระดูกสีแดงนะเพื่อนๆค่ะกระดูกสีแดงแล้วก็จะมีจุดสีขาวๆจะมีจุดสีขาวๆนะคะ แผ่นใบจะมันวาวนะเพื่อนๆเห็นไหม แผ่นใบจะมันวาวค่ะ ขอบใบก็จะมีสีเขียวนะคะ เล็กๆนิดๆค่ะ ขอบใบก็จะมีสีเขียว ปลายใบแหลมนะเพื่อนๆค่ะ ปลายใบจะแหลม นี่คือปลายใบของบอนสีที่ชื่อว่าฤาษีโคบุตรนะเพื่อนๆค่ะปลายใบจะแหลมกระดูกใบสีแดงค่ะกระดูกใบสีแดง สะดือลึก หว่างหูชิดนะเพื่อนๆค่ะระหว่างหว่างหูนี้ก็จะมีสีเขียวๆขอบค่ะขอบเขียวขอบใบเขียว นี่คือหูใบนะเพื่อนๆค่ะ หูใบ ทุกใบจะมีขอบ ขอบขอบใบตรงนี้ขอบตรงหูหว่างหูนี้สีเขียวหมดนะเพื่อนๆค่ะใบนี้ก็เขียวนะคะเห็นไหม ที่พิเศษคือใบมันวาวนะเพื่อนๆค่ะ มีใบมันวาว หูยาวขอบชิด นะคะนี่ใบอ่อน ใบอ่อน สวยงาม สวยงามนะคะ มาดูใต้ใบ ใต้ใบของฤาษีโคบุตร จะไม่มีหูนะเพื่อนๆค่ะ จะไม่มีหูแต่อยู่ในตับ รามเกียรติ์เหมือนกันแต่จะไม่มีหูนะคะ ค่ะ เส้นกระดูกใบใต้ใบก็จะเป็นสีขาว นะคะ ก้านใบตอนอ่อนๆก็จะสีเขียวนะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะค่ะ ตอนก้านใบก็จะมีสีเขียว นี่คือบอนสีที่ชื่อว่าฤาษีโคบุตรนะเพื่อนๆค่ะ อยู่ในตับรามเกียรติ์ มีลูกศิษย์ที่สำคัญคือ อินทรชิต <laughs> อินทรชิต เป็นลูกศิษย์ของ ฤาษีโคบุตร อีกตนหนึ่ง แล้วก็ทศกัณฐ์ค่ะ ทศกัณฐ์นี่ดูดูดูลาย ลายใบของทศกัณฐ์นะเพื่อนๆสวยมาก นี่ใบอ่อน ใบอ่อน ใบอ่อนของทศกัณฐ์ สวย ค่ะ เป็นลูกศิษย์ของ ฤาษีโคบุตรนะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมาก เป็นบอนใบไทย เป็นบอนโบราณเป็นบอนเก่าเป็นบอนหายาก นักสะสมกำลังเก็บตามเก็บอยู่นะเพื่อนๆค่ะ ฤาษีโคบุตร อินทรชิตนี้ก็ตาม อินทรชิตนี้ก็ยังตามอยู่ ทศกัณฐ์ยิ่งตามเยอะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นบอนเก่าบอนโบราณที่ราคา สูงค่ะถือว่าเป็นบอนที่ราคาสูง แต่ก็พอแต่ต้องจับต้องได้อยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆค่ะ บอนฤาษีโคบุตร สวยไหมพี่ภรว่าสวยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะค่ะ นี่คือบอนสีโคบุตรสวยงามมากใครๆชอบเหมือนพี่ภรไหมพี่ภรชอบนะคะค่ะ นักสะสมกำลังตามเก็บอยู่ ค่ะ พี่ภรก็กล่าวว่าจะ ขยายพันธุ์แบ่งปันเพื่อนๆแต่ยังไม่มีนะคะเพื่อนๆ <laughs> แต่ยังไม่มีนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือต้นใหญ่ไซส์แม่พี่ภรก็เก็บเข้ามาเลี้ยงนานแล้วแหละค่ะตั้งแต่เล็กๆแต่ยังไม่เคยแตะต้องทำอะไรเขาเลยค่ะ ค่ะเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆค่ะ สวยงามมากนะเพื่อนๆค่ะ เอาไว้เชยชมยามเหงา โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะเราเลี้ยงบอนเนาะ ค่ะเราเลี้ยงบอน ให้มีความสุขซึ่งมีคุณค่ามากกว่าเงินนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้พี่ภรลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะโชคดีนะคะทุกคนขอให้เพื่อนๆมีความสุขบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ